ปิดไฟให้นะพี่ปิดตรงไหน ไฟ
ปิดตรงไหน
ไม่รู้คือกัน
โมโหแล้วเปิดได้สิละ นี่มาไลฟ์สดยาวๆเลย
ทางนี้ได้หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งห้า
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 ห้า
หนึ่งห้า
ห้า
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่
บนบนเอาบนบนบนเอาบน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 
หนึ่งหนึ่ง
บน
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 คืออะไรเมื่อกี้
แมว
มาแมว
แมว
ห้า
พี่แมว
เจ็ด
พี่แมวสุรินทร์ อ้าวเจ็ด เจ็ดมาแล้วเจ็ด
สี่
ห้า
นี่กระตาที่น่ะ
อ่ะจบแล้ว
จอห์นสันเบบี้มาบอกวิธี
อ้าวจบแล้วจบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ
นวดเบบีท่านี้
อ่ะเดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เป็นคลิปเป็นคลิปเด้อดูคลิปนี้โดยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เป็นคลิปเป็นคลิปนะครับ นี่คือเรื่องพี่แมวนะครับเดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไปไม่ใช่ สี่อีกสี่อีก
หนึ่ง
อ๋อเอิญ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 
เอิญอาจารย์ย่าอาจารย์ย่า
ครับ
อ่ะ
เข้าไปใกล้ๆ
เขาไม่ไกลเพิ่นสิบอกอาจารย์
ให้เราเขียนให้เลย
เออเขียนเลยเขียนเลยอ่ะ
เขียนเลยก็ได้ครับ
เออเขียนเลยครับ
นอนนี่ก็ได้ เขียนตรงนี้ได้ครับนี่
อ่ะเขียนเลยครับเขียนให้เลย ห้า
ห้า เจ็ด
เจ็ด ห้าเจ็ด
หนึ่ง
สี่
ห้าเจ็ดสี่
โอ้
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดสี่บน
สี่
สี่
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่ ล่าง
ศูนย์
อ่า
ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ยังเนาะ ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
โอ้ล่างศูนย์ศูนย์
โอ้ล่างศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ด
ครับ
ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์
ย้ายให้ล่างศูนย์ศูนย์ครับ
ง่ายตาเซ
ไผครับตาซี่ว่ะ
ค่ะตาเซ
ครับตาซี่
ห้าเจ็ดสี่
ครับ
ห้าเจ็ดสี่กับศูนย์ศูนย์ค่ะ
กับศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าเจ็ดสี่กับศูนย์ศูนย์เนาะเดี๋ยวผมสิเขียนเป็นตัวให้ชัดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับคุณผู้ชม
ห้าเจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ตัวนี้เลยชัดๆ
ค่ะ
ครับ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  ครับมันมันมันเด้
หมานหมานเด
อตาซี่เอ้ยมั้นมัน
ออ่ะอาจารย์ย่ามัน
ห้าเจ็ด
เขาเขาปังปัง
หมานเลย
สี่กับศูนย์ศูนย์เลยค่ะห้าเจ็ดสี่ศูนย์
เลยเด้ อ
หา
ครับครับ
ศูนย์
เจ็ดตรงกันเลย
ครับ
ทั้งนั้นบ่
ครับ เอาไว้
เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้อย่าให้ใครเห็นเด้อเพิ่นว่า
จะให้ใครเห็น
โอ้ครับครับเก็บไว้เก็บไว้ ครับกำไว้แล้วครับ
อาจารย์ย่าขอปากกาหน่อยครับ
กำไว้อืม
อาสมุดมาคืนด้วยค่ะ
เอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เขียนก่อน
ห้า
เติมโจติดเองเติมใจอยู่ก่อน
ยัง
ให้ถึกสุคนเด้อที่มาอยู่นี่
ยังไม่ออก นี่ แต่กับท่านออกนี่กับท่านออก
ของตาเซ่
รู้แต่กิยมอ้อยให้
นี่แหละครับเป็นอย่างว่า ศูนย์แปดสี่ สี่แปด
สี่แปด
โอ้ย
แปด
รอยอันนี้
แปด
บุรีแน่ บุรีแน่ แล้ว บุรีแน่ แล้ว
เอา
บุรีบุรีบุรี
บุรีนะครับบุรี อ่ะนะครับคุณผู้ชม
ว่าหาม่วน
หาม้วนจุดเดียวหาม้วน จุดเดียวเลยหาม้วน เจอละหาม้วนเลยนะ
ก็จะได้ตัวนั้น หยุดเลยหยุดไปซะ โอเค เดี๋ยวเอาเหล็กมาโซ่หน่อยไหม
ตัวแรกเลขอยู่นั่นเอง เลขคือเขียนอยู่นำกัน ฮะ เลขคือเขียนอยู่นำกัน
เอาไว้ครับผม
นี่ของอัน ตาเซตาเซ
ห้าเจ็ดสี่
อันเดียวกัน สี่คือกันเจ็ดสี่คือกัน
นี่ยกมือ ตัวนี้ดิ
อืม
ยกมือแบบเขียนให้เขียนตัวนี้
ของตาเซ
ออกแล้ว
ออกแล้วบอก ออกแล้วบอก
ออกแล้วนะครับคุณผู้ชมออกแล้วนะครับสรุปตัวเลขให้ก่อนเนาะ
ของตาเซ บ่แม่นบ่แม่น
ที่ไหมนี่
เขาเลยไข่ เขาเลยไข่
นี่เนาะค่ะเนาะ
ไปดูของหนู
เลขของ พี่แมวนะคะเนาะ แปด
บอกไม่แม่นสองตัวสามตัวก็ได้
ศูนย์แปดสี่ สี่แปดนะคะเนาะเลขของพี่แมวค่ะ
จะพอ
เลขของพี่แมว
เจ็ดสี่
ตาจันเข้ามาตาคัดตาจันตาจันเขาด้วยค่ะตาจันเขามาบอกค่ะ
ตรง
สุดไหน
ห้าแปดสี่เอ้ยไม่ใช่
สีแดง
ศูนย์แปดสี่
เอาสีแดง
สี่แปดด้วยค่ะนี่ค่ะ
สามตัว
ของตาจันด้วยค่ะ นี่ของตาเซ่เขาป่าตาเซ่เขาป่าเนี่ยห้าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะคะ ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะคะเนาะค่ะ แคปเด้อค่ะแคปไว้เด้อ นี่ค่ะ
เจ็ดสี่
ศูนย์แปดสี่ สี่แปดนะคะนี่ค่ะ ของตาจันกับตาเซเด้อค่ะ เขาคนละล่างค่ะ
เอาสียัง
เขาป่ากับพี่แมวค่ะเนาะ ของพี่แมวนี่เสือสีส้มค่ะ
สีแดง
ของป่านี่เสือสีขาวนะคะเนาะผู้เสือสีขาว เนี่ยค่ะ
โอ้เสียวสุด
ชุดสีแดง
ฟังผิดตีสั่นเอาไหมเอาไหมสั่น
ได้ชุดสีแดง
โอ้สุดสีแดงโอ้
แคปเด้อค่ะแคป
ยิงผู้ชายอ่ะ
ชอบประจัดชอบประจัดเด้อค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาให้สั่น
ป่า
แม่ตัว เออ
ผ้าคนนี้เนาะ
ค่ะ
คนนี้ส่วน ฝั่งนู้นก็คือเลขพี่แมว
อืม